ไผ่ ไป ครับ หาปลาครับ วันนี้ ลุยลุยลุย
นี่ครับ ยังสีบ่พอ
ดูครับ อ่าอยู่บนตัดเครืออยู่
โอ้แม่มันสีสีใส่ดอกไม้พุ่นก็
เฮ้ย เห็น บ่เดี๋ยวเห็นกล้องเห็นกล้อง
แม่นสีใส่ดอกไม้นี่นั่นทางซ้ายนะมึงเนี่ย
ดอกไม้อยู่ทางซ้าย
ดอกหินนั่น
โอ้ยานั่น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 ดอกยาเบิ่งเบิ่งเบิ่งซุ่มมึงที่เบิ่ง
อืม
คือ คือบ่เอาแนวนอน เออตั้งก็ตั้งไว้เลยบ่ตั้งก็ตั้งไว้เลย
เป็นอันนั้นเนาะอิหยังเกาะเขากำได้เนาะเออดอกเขากำโอ้คือหลายเดี๋ยวป่าน
เบิ่งดอกยังขาวๆเรียกแบบสับ
ดอกไฟ
นี่เด่น
ดอกไฟ
นี่เด่นนี่เด่นนี่เด่น
ดอกไฟ นี่แหละเพิ่นเอิ้นดอกไฟ ดอกหัว
เราปล่อยไฟฟ้าด้วยอะไรนี่เราเสียบใส่ไฟได้เลย
ปลา ผู้ใด
โอ้ดีเฮ็ดที่ทั้งนี่ต้นขีดทั้ง
โอ้ย
แต่กี้แม่พากินแน่นอนเนาะ
โอ้ยเพิ่นก็
เฮ็ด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  เฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดอีหยังนี่ ต้นขี้ทาง
โอ้ยเอานี่แล้วนี่
อันที่สองอันที่สอง ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ รถไถของเฮาเฮาก็มาเจอพ่อผ่านค่ะ พ่อผ่านเพิ่นถือค้อนเพิ่นก็สิได้ของฝากเฮามา พ่อผ่านนะคะ พ่อผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้านนะคะกับเมียบอกโอ้ผู้ใหญ่บ้านกับเมียพุ่นเพิ่นไปสวีทกันเด้อค่ะพ่อบ้านกับแม่บ้านบ้านคอย ไปเพิ่นไปต่อแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อลุงจะเฝ้าไปเด้อเจ้า ปลาก็มีค่ะ
เบิ่งนะเบิ่งนะ
ปลา
ไม่ยังนะไม่ยังนะไม่ยังนะนะ โอ้ ปลายังคืออยู่ในถุงยังเสียวะ อู้ปลาไปขวาไงได้นี่ ไปขวาอีกแล้ว ปลาโดก็มีปลานี่เอามาเอา ติดมากครับปลาจะไหนมันคือแข็งแกเดนอ๋อ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้อง ไอ้ก้อยปลา อีกแล้วครับผม ครับ ต้มหน่อไม้แกงครับผมครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งริมน้ำที่เดิมกลางป่า ระวัง ระวังหมาไปกินก่อนเด้อป่า เห็ดเห็ดครับเห็ด เห็ดกะสิแกงตำบังฮงครับผม แผนกซับ แผนกไปหากอยก็ไปครับ อันนี้แผนกทับแผนกทับพ่อครัวแม่ครัว ดังไฟครับ ดูครับ ทุ่งเปียก ทุ่งลูกทุ่งอ่าครับ พอมีไร่พอมีไร่ ครับแผนกแม่ครัวครับ แผนกพ่อครัวครับต้มน้ำใหม่กำลังเดือด ในการแล้วไฟลุกแล้วครับผม อ่า ต้มน้ำใหม่เดือดนะอ่ะเอาไปเทไปเทบัด เอาปิดฝาติล่ะเออ เออ ต้มน้ำใหม่ เปื่อยเอออันนี้แล้ว เทครับ เทสิแกงมันนี่ครับใส่น้ำปลาแดกแกงครับนางยานางแกง โอ้มันนี่ยังนี่คือจูนพูนเลยนี่ นี่เขาก็ปลาปลาดูตัวหนึ่งครับ ยังอีขัวอีก ยังอีขัวอีก หัวมัน หัวพวกนี้มันตัวหน่อยว่าตัวสองโลว่านี่
โอ้ยบักกี้มึง
ครับ
มีแล้ว
ทำบักพริกใส่
ถุงไฟถุงมันอยู่
อันนี้เขาขืนก้อนเลยก็ได้เนาะนี่ยายเนาะมันยังเครื่องมาใส่ที่หลังก็ได้หรอ
แม่ยกขึ้น
ว่า โอ้ใส่เห็ดอีก ตำบักพริกเขาเบื่อใส่อีกครับผม จัง จัง ใส่ใส่ใส่ ปลาแดกใส่ระบัว อืม ปลาแหลกปลาแหลกใหม่เด้ออยู่ทั้งเทิงพี่ โอเค เอาเอา นี่ครับ ได้แล้วได้การแล้วเอาจูฟืนใส่บาดนี่ เอาฟืนใส่ ครับอย่าคอแห้งมันกี่อันนี้ใส่โอ้ยไม่
แทบตื้มกัน
กี่เท่าข้าวหมู เออพอดีพอดีเดี๋ยว บ่อ่อนดอกไม้เป็นอยู่ จะนำสิหน่อยบ่ เบิ่งครับพี่น้อง ไม่ไงคิดไม่ไงคิดครับ เบิ่งดีๆมันคือหยังเจ้าว่าหมู่เจ้าว่านี่ บ่มีผู้สืบทอดอะบ้านเฮาหายากนะ
ยังมีลูกไผ่อยู่บ่บาน
อ้าวรัดจังไดบัดที่นี่รัดจังไดบัดนี้ นี่คือ ตีนกระติบเข่าครับ กองเข่าตีนกองเข่าบ้านเฮา ไม่หยังก็
เขาเอิ้นหาน
ไม่ไม่สะท้อนครับเปลือกมันต้นนู้นต้นนู้นนี่ครับด่างๆนี่ครับ เพิ่นไปถากเอาเปลือกมัน กำลังมาเพิ่นมา ใส่ดัดแนวใดบัด
รัดจังซี่
น่านี่เขาก็มาจอดใส่กัน
อืม
เพื่อสิได้แต่ละกล่องนอกจากมันมีตีนมี ไม้ไล่ตอกมันเพื่อสิเฮ็ดได้สานได้ครับผม โอ้ งานแฮนด์เมดประจำหมู่บ้านของแท้ครับ โอ้ย ไอ้กล่องหนึ่ง ประมาณ แต่ที่มาที่ไปมันคือกกสะท้อน กกสะท้อนนี่ครับเพิ่นไปไปถากเอาเปลือกมันมานี่ครับ นี่เปลือกมันนะคอย ไปฟันไปตอกเอา ตีนติ๊บเขา นี่ให้คิดครับผมเอาเอาสุกแล้วครับสุกแล้ว
แล้วก็มาใส่ผักกระแยงบาดนี้ตั้งเครื่องพี่
โอ้เอาเอาปรุงปรุงปรุงใส่ใส่
ทอดทอด
ค่อยๆดึงออกเลยดึงออกอืม นี่ในป่าในดงครับ
ใต้
ลองไปจับมองมันมันถือไฟไว้
ผักกระแยงที่นี่จะมาผักกระแยง
เอ้ยครับคือบ่เทใส่หม้อพุ่นเลย
โอ้เดี๋ยวจังสิเทมันห่อนอยู่จังสิสิต้ม
อืม อืม
รับเทยากอยู่ตอนเอา
บุ้ยใส่อย่างไงได้เย็น
ไว้มันหลายเนาะ
เออเนอะนั่นครับ
ที่มันโหลดแซ่บ แล้วก็ให้พวกเขามานี่ไหม เอาเบิ่ง
ชิมมึงก่อนครับ
มันสินัวเฮานะ
อืม
เอาลงอีกพักอันเนี้ย
ว่าไม่ใช่ไหมหมู่เฮากินบ่ค่อยได้นะ
<laughs>
พักอันเนี้ยคนลงแล้วไต่มันนี่เออ
เออพอแล้วมันห่อนมันหอมอยู่เพื่อสีอันนี้
เออเพิ่นทำเห็ดเน้น
โอ้ยหอมเห็ดกับพะโล้น่ะ
เห็ดนิดหน่อยนะเห็ดใส่น้ำเห็ดตีละเห็ด
อืม พอได้หา
ผู้ใดได้ถือยาพารา
อันเดี
พอได้หาปรากฏ
มานำบ่ เอามาให้กินแหน่จัก
เฮ้ย
เปิดเลยเปิดเลยเอาให้
โซ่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 เดี๋ยวจังอันนี้ แม่งขับแม่งขับ
เห็นแต่หมอนี่ทางงัดทางงัดอยู่ก็ได้ไปทางงัดกับเขาว่ะ
นี่กอง ก้อยก้อยก้อย ก้อยครับหัวก้อยนี่ดังหัวก้อยเพิ่นขุดมาครับ ไปพานอีก เรื่องนี้ครับนี่ละนี่ละคือเฮามาเอาอันนี้ละ
นี่แถวนี่บ่มี
ฝานเปลือกออกครับ ก้อยครับก้อยปวดปวดครับ กำลังฝานแผนกไปหา
นี่
แผนกแม่ครัว นี่แหละครับคือกรอยหัวกรอย
อืม
ครับขันปลาโดครับขันเนื้อมันสิก่อยครับ
จะทิมเด้อเปลือกมันหนาวเลยล่ะ
เอ
เออเขาไหวอยู่
อเปลือกมะนาวเก็บไว้พร้อมขันน้ำมะนาวใส่เกลือครับผม เต็มหม้อครับปลาโดปลาอีขัวครับผมเจอกัน หม้อสีต้มครับ จังเอ้ยครับ ต้มปลาโอ้ยนี่เด้ตะไคร่นี่หายอยู่
มีบ้านเขาก็เอามามีบ้าน
นี่ครับ
ต้มปลาโดปลาโด
ต้มปลาโดต่อวังหันแกงหน่อไม้ครับผม ปลาโดโอ้หน่อยน้ำหน่อยเว้ยเอาใส่รถใส่รถจะก็เอาน้ำเปล่าใส่
โอเคใส่
เอาเชิญเบิดเลยเฮา ครับ ปรุงมี อยู่หน้ารถ ครับ ปานเดี๋ยวล้างไม้ล้างมือกันครับ เพิ่นทีมหากอยนี่ทีมครัว ปรุงปรุงปรุงยังไงนี่โอ้มีฮอดกุ้ง กุ้งเต้นก็มีแต่ว่ามันบ่ทันเต้นมันเมื่อยล่ะ นี่ครับกอยกอยกอยครับฝานครับ เอ้ย อันเนี้ยสิน ซ้ำนี่ก็สิบ่พอแล้วบ่เว้ยพอแล้วเนาะ เออพอกินแล้ว เสียมข่อยเด้อนี่เด้อเสียมข่อย เออ พ่อบ้านครับพ่อบ้านครับฝานกอยบ้านนี่ อืม <laughs> ผ่านผ่านกอย
ก็บ่เสียดายหมากมันกูบี้ทีมแล้วล่ะมันหั่น
ไป
โอ้ย
ไอ้โอ้ไม่สีบ่เออ มามาน้ำมูอยู่เด้ออังเบิ่งที่ละกล้องเบิ่งที่ละกล้องน่ะเออ เออมาก่อนหมู่พุ่นได้ มาเลี้ยงงัว
ใช้หมองกินเขาก็มาฝันสนุก
พูดแล้วพูดแล้วมาพูดแล้วพูดแล้วมากินข้าวปลา
ของหวานก็บ่ล่ะ
เออเอาละจังเล็กจังน้อย
ใส่ใส่เอามาอื้อ
จังเล็กจังน้อย ของหวานของข้าว ข้าวหวาน โอ้ คักเด้ ไปไป ไป นั่น ไปย่างไปถือไปนะเพื่อนถือไปนะเพื่อน ไปไป อ่า เออ เอาน้ำลูกน้ำหลาน เอาบ้าน
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเลย
อืม
หลานให้อยู่ดีมีแห้งรักสมรักษาลูกหลานเด้อ
อืม
มาเป็นสังนะ
บอกนี่บอกเมื่อนี่แหละบาง
เออ ครับนี่มาสุปีสุปี มัน
นี่แหละพญามหอนเนี่ยเขาว่านอนอยู่นี่ว่าเขาว่าอะไรไหมครับเจ้าของใหม่เนี่ยมันอย่างยางไปเครื่องเติมใหม่ปีนพั่มปีนพระกว่า โอ้ต่อขาหมดตัว
กำลังแต่งบ่เขาครับ
โอ้ต่อขาหนอตัว
เอาละบ่เอาละบ่ เอาละบ่เอาละบ่เบิดละบ่แนวต้มแนวแกง ใช่ละเบิ่ง
นี่กำลังกำลังจะฟังนุคุม
โอ้เคียงอันนี้อีก เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ เอามากินน้ำหมูแม่นบ่นี่เอามากินน้ำหมูแม่นบ่นี่นี่เด้อเบิ่งหลักฐานไว้เด้อนี่กินน้ำหมูได้นี่
บ่มาเมียเนาะ
เออ <laughs> เดี๋ยวจะห่อมาบ้านได้นี่บ่ได้ได้นี่สำคัญได้เพิ่นนี่ เอ้ย ผักกัญญาคืองามเลยเบิ่งแน่เฮ้ยกับแกงหน่อไม้ผักพายพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อ่าข่อยบ่ได้
เฮ้
ทีละห้าร้อย
ต้มปลาโดครับต้มปลาโดเด้อมาเด้อ
กินที่ไหนมันบ่ทันแล้วอยู่ตามนกกลุ่มก็บ่ทันแล้วอยู่
พูด เรื่องกินสมเบิ่งน้ำแน่เบิ่งน้ำแน่เบิ่งน้ำแน่กินสมไหมครับนี่
ขีดละห้าสิบ
ยังไงยังไง
ว่าอยู่นี่เป็นหน่วยแนวนี้
เออ
มามา
มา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  ครับแต่งตนแต่งโต แต่งตนแต่งโต โอ้แต่งผ้าเข่า หลายหลายครับหลายหลายหลาย อ่าหลายครับ
ปลาแดกปลาแดก
หลายหลายครับ นี่ครับแผนกหลายแผนกเออเหี่ยมท่านลำท่าน เด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ
ว่าไม่ไงว่ามาหอด
เอามามาครับเพิ่งกินเทิงเห็ด ก้อยครับก้อยปลาโดกับปลาอีขัวครับ มามาเครื่องเครื่อง ในป่าในป่า มามาครับผม พี่น้อง
ข่อยบ่มีบอลเขา
แซ่บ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  โอ้บักกวางบักกวางหนึ่ง เอือดเอือดมามาไม่ไงมา เด้อมาเด้อ เด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าวโอ้ย สุดน้ำไม่สมกับแห้งขับป่ะนี่สุดเท่านั้น พี่น้องพี่น้องเออ เออไตคมคมอยู่ครับ ให้กินหลายหลายอ้วนกิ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 น
แล้วกินหลายโพดดอกเว้ย
กินแบบหลายเออ
อ้าวบักดินไหมเนี่ย ลาบลูกผมลาบลูกผมตัวนี้
ลาบนกกระทาลาบนกกระทา
โอ้ลาบลูกกระทะตัวไหนลาบลูกกระทะ
กระทานกกระทา
เอาว่างไปใส่เอาใส่ใส่
อืม
เอาถ้วยมาเนี่ย
เออ
ลงนี่บ่
อ่าผักพ่อไงนะผัก
เอา
เออมาเด้อครับโอ้ยก้อยปลาก้อยปลาตักมาก้อยปลา
เอาลาบลูกกระทะได้อีกเด้อเอา
เออใช่นี่เออนะเป็นก้อยปลา เออ เอามาพี่น้อง
อ้าวลาบลูกกระทะ
ปูปรากฏไปตกมา
ได้บ่อ้วนไปอยู่เย็นบ่ไป แล้วตรงนี้ให้น้ำตักลง
ใส่ใส่
อืมมองเขา เอามาครับ ไปขุดกอยไปหากอยต่อ
นะโบมาเนี่ย
อยู่แล้วกิน
หาลุงดา
เขาแล้วเขาไปขุดกอยต่ออีกครับย่านบ่พ่อ รถไถหนึ่งแล้ว
หนูพ่อแล้วถึงเมื่อ
อืม ไปไปไป โอ้
ต้นอะไร
โอ้เห็นนั่งเด้
เนี่ยเนี่ยน้องแหง
ใส่ใส่โอ้นั่นนั่น ใส่อยู่ใส่เก็บเอาติดอ่ะ
โอ้ยได้ได้ดอก
เออเก็บเอานี่นี่ดอกนึงนี่เอ้ยโอ้ยตา
โอ้ยนี่อุ้ยกำลังคืนปะนูบางที่หลานน้อยๆนึงพุ่นน่ะ
นั่น เออเออเอาเก็บเอาเก็บเอา
สปอร์ตแต่เต็ม
อุ้ยนี่นี่อยู่ค่ะ
เออเก็บเอาเก็บเอา
ปะนูถุงอยู่ใส่ แกงมาให้ แกงให้บักเบ่งกินนี่ อู้นี่กำลังขึ้นนี่
อยู่เงามันกรอบกรอบ เออเป็น พี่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  นี่ เฮ็ดนั่งเฮ็ดนั่งแหล่เฮ็ดนั่งแหล่ วะ ใส่ โอ้ยพี่ เนี่ย ปิจุปิจิเลย เผ็ดเผ็ดอยู่ ครับดูครับ ป่าหญ้า เพชร ครับ แม็กป่า ครับ ใส่เครือมันนี่บ่เครือก้อยนี่มันบ่ นี่นะครับ เครือมันครับสามแฉก เครือก้อยครับใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโอ้นี่ครับ เครือเพิ่น นี่ครับในพาน พุดแล้ว พุดแล้วลงมือแล้วพานจอยครับ นี่ละเครือก้อยครับ พุดล้อมรอบเงามัน นั่น นั่น งัดเป็นงัด นั่น ไงเติบดิสันนี่ นี่ครับ เป็นเครือเพิ่นครับ เวลาเขาเขาป่า ผ่านผ่านเป็นคนๆนี่เพิ่นละนี่ละนั่น นั่น ไงเติบไงเติบ โอ้สองหัว สองหัวครับ นี่ท่านี่พระ เจาะ นั่น ฝังไว้คือเก่า ฝังไว้มันก็เกิดใหญ่อีก ปีหน้าเที่ยได้มีมากก็มาเอาอีก เรียบร้อย โอเคแล้วอยู่บ่ตาย นั่น อุ้ยครับ ดอกไม้ป่าครับ อืมสวยงามนะขุดขุดขุดโอ้ เอาเบิ้งไทยสกลมาสัตว์เอา ไทยสกลมาขุดกอยพี่น้องเบิ้ง ยังไร
มาได้หัวทางนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไทยสกลมาขุดกอย
อู้ยเครือบักใหญ่ หัวอยู่ใส่ระบาด
โอ้
มันเน่า
เอาได้อยี่ดอกสองหัว เอาหักเอาฟันเอาเอานี่นี่พันเอานี่ โอ้คือคือไข่หำเว้ย <laughs>
ก็ทำเจ้าของ
อืมซับเงามัน ซับอีก นั่นแล้ว อ่ารุดออกเอา หัวหน่อยเอาอยู่บ่
เอาไว้ให้เธอต้องแบ่งเอาแล้วก็เอาไว้ให้เพื่อนหนูที่เก่า
ฟังไว้ฟังไว้ เอ้
ปีนี้อบตเพิ่น
บ่เคยขุดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเทื่อแรกของข่อย
เออ อบตขุดกอยมูลหมด อย่าอย่าอย่าไปจับมัน
เออเออ เอาเอาโอ้ ครับคอยคอยพี่น้องเต็มถุงแล้ว
เอาปุปุกอง
เต็มถุงแล้ว
ไปตัดไม้ให้เขา
โอ้ยผ้าข่อยมีอยู่
บ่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  ให้มันดีๆเลยตีน จัง จัง สองกระตรงกระเที่ยวสี่สิบกิโล ตั้งไงนอกบัดนี้ โอ้ ไปทางไหนวะ
ร้านอบตเพิ่นแบกกอยไปใส่รถนะคะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นมาแบกค่ะ
พ่อใหญ่เตี้ยพ่อใหญ่เตี้ยสั่งมาไว้กลางทางเขาสิบ่เห็น
เอาไม่เฮ็ด
เป็นใส่กระตานำบ่ นี่นี่ครับ ต้นสะท้อนเพิ่นว่า ตีนตีนกระติบเขานี่ครับ วิธีการ บ่แตกบ่ได้บ่ อืม
บ่ แม่นจริง
ว่า ต้องมันต้องมันต้องปูออกนำบ่
ถ้าต่อจังซี่มัน
มันเด้งเต่งเต่งบ่อ๋อ
อ้วนอ้วนนะ
เปลือกมันบ่ทันหนาบ่
บ่ตั้งแต่มันต้น
อ๋อโอ้บ่ได้สุต้นต้นนี้ อ่าบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ กว่าสิได้แต่ละอันกระติบข้าว มันเอออย่าสิต่อเพิ่นเด้อเบิ่งนี่มันต้นไม้ กว่าสิได้แต่ละอันกว่าสิสานได้แต่ละอัน
น่ะมันบ่ได้น่ะ
โอ้มันอ่อนมันอ่อนอยู่มันอ่อนอยู่
อ่อนบ่อ่อนคันตอก
อ๋อ โอ้ นี่ครับบ่แม่นง่ายๆ แน่ เดี๋ยวสิต่อเพิ่นนะครับพี่น้อง มันเป็นของง่ายได้นี่ ทิปเขาตะดะอัน ไม่ไล่อีกมาสานเพื่อมาพามาฟันมาแบกมาจักตอกมันอีกเพื่อสิสานได้ ตัวนี้ถือว่าบ่ได้บ่งามปานใดนะ
บ่บ่
บ่ออกเพิ่นว่า นี่ครับ นี่ละ โอ้ยสีกสับ
มันบ่งามเห็นบ่หนานบ่งาม
บ่งาม เออ บ่งามก็บ่เอาอ่ะนี่นะครับจะต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ๋อ ต่ออีกต้นหนึงครับ ขึ้นอยู่บ่ ถอยลงมาเบิ่งเป็นตะไดอยู่บ่
บ่แหน่
แน่นแห้ง
ได้บ่ แน่น
เอาต้นเก่าอีกติ มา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 มันคือการฝานกอยครับ
คือหยังไง
ฝานกอยเบิ่งเบิ่งมีเครื่องฝานครับผม เอ้
ไม่บอกกูถือให้
ใส่เกลือใส่เกลือ เออ เออกระปันนั่นตัว เออก็ปัญญาตัวนั้นนะ ฮะ มามาฝานกอยครับเลยกอยมากับผานกอย บ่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 ได้ใส่เฮ็ดขี้ครับฝานกอยฝานกอย เอ้ย นี่บ่ได้ใส่น้ำเลยแม่นบ่นี่ น้ำออกแล้ว
ก่อนน่ะได้
เออ เกลือใส่อีกบ่
ใส่แล้วเนาะ
เอ้ยกระบะปูน สองถังใหญ่ สามร้อยกิโลบ่อยู่ดอกเว้ย
เออ โอ้ยมันพาอย่างโยก เมื่อช่วงนี้มันย่างกันจีร่อย
มันใส่กระบะปูนมันคือบ่ได้หลาย
บ้า
ใส่มือใส่
จะบ่หลายๆเด้อ สามถังสามถัง
ฟังใหญ่สองเว้ย ฟังใหญ่สอง
อืมใส่เกลือใส่เกลือ ฝานแล้วก็ใส่เกลือเบิ่งเบิ่งอ่อนนะครับ อ่อนนะ
รถ
พ่อบ้าน
เต็มกระบะปูนครับ อืม เอาสิไปเหยียบจังไดบัดนี่
กระซ่าใส่กระสอบ จะอยากเห็นจะกะมาโทรศัพท์เจ้า
อ๋อ มื่นบ่
เออ
เออเออเออพ่อกัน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 มื่น
จะอยากเห็นจะมาโทร